พระเจ้าอชาตศัตรูเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์ผู้ครองนครราชคฤห์แห่งแคว้นมคธ ซึ่งประสูติแต่พระนางเจ้าเวเทหิอัครมเหสี เมื่อพระองค์ยังอยู่ในพระครรภ์ของพระมารดานั้น พระมารดาทรงประชวรพระครรภ์ ทรงกระหายจะเสวยพระโลหิตของพระสวามีแต่ไม่กล้าทูลขอ ทำให้พระนางทรงสู้ผอมไม่สดใส จนพระเจ้าพิมพิสารทรงสงสัยและตรัสถาม เมื่อทรงทราบก็ทรงเฉือนที่พระพาหาหรือแขนของพระองค์ด้วยพระศาสตราทอง ทรงเอาพระโลหิตที่ไหลออกผสมกับน้ำ ประทานให้พระนางดื่ม เหล่าพระโหราจารย์ได้ทำนายว่าพระโอรสในพระครรภ์จะกระทำปิตุฆาต เมื่อพระนางเวเทหิได้สดับคำทำนายนี้ ก็ทรงต้องการทำลายพระครรภ์ให้ตกไปด้วยการหลบเข้าไปบีบพระครรภ์ในพระราชอุทยาน แต่พระครรภ์ก็หาได้ตกไปไม่